สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดท่าหัวแหวนนะครับอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมเป็นผลงานที่พ่อผมมาติดกระจกนะครับ แล้วก็เป็นพ่อผมมาทำบูรณะวัดนะครับ เราก็ไปดูด้านในกันเลยนะครับ ทางเข้าวัดหมู่ 7ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี จะพาไปชมข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในพระอุโบสถของวัดท่าหัวแหวนกันแล้วนะครับผมจะพาไปดู นะครับนี่คือ ผลงานนะครับที่พ่อผมได้มาบูรณะวัดเข้ามาดูกันครับ และตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่บริเวณนอกพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู ลานซุ้มทางเข้าพระอุโบสถของเรานะครับแล้วก็บริเวณ รอบๆนอกนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับก็มีการแปะกระจกนะครับติดกระจกใหม่ทาสีใหม่ ตกแต่งใหม่นิดหน่อยนะครับเราก็ทำก็ ถือว่าเรามาถูกวันมากเลยนะครับวันนี้มีการ ยกพระพุทธรูปและฐาน เข้ามาใหม่มาประดิษฐานไว้ยันหน้าพระอุโบสถวัดท่าหัวแหวนนี่เขากำลังยกกันอยู่เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพามาชมวัดท่าหัวแหวนที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ ใหม่ นะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะจ้างงานทีมงานของพ่อผมนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ที่อยู่ ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาจนจบคลิป ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ